ครับอันดับแรกเราก็เตรียม ตุ้มไผ่ซางหม่นนะครับ เตรียมถุงดำนะครับ ขนาดนี้ขนาด ถุงที่เห็นในคลิปเป็นถุงที่ใหญ่เกินไปนะครับ คือ ตอนนั้นผมไปหาซื้อไม่ได้ ผมได้ใช้ขนาดนี้นะครับ เราก็มาแกะถุงพลาสติกออกนะครับ ในภาพคือหามีดอยู่นะครับ แล้วก็ปาดที่เขามัดมานะครับ ปาดเพื่อเราจะเอาปัดถุงพลาสติกที่เขาตอนกิ่งไผ่ซางหม่นมานะครับ แล้วก็แกะออกนะครับ ค่อยๆแกะนะครับ จังหวะนี้ค่อยๆแกะนะครับ อย่าให้ตุ้มมันแตกนะครับ ค่อยๆแกะเอานะครับ แกะเอานะครับ แล้วก็เตรียมถุงดำมานะครับ วางไว้ให้จุดให้ตรงกลางที่สุดนะครับ ใช้ไม้ไผ่ปักค้ำนะครับ ใส่พร้อมกันนะครับ เพราะว่าจะได้ยึดได้แข็งแรงนะครับ แล้วก็เอาดินที่เราผสมนะครับ ใส่ลงไปนะครับ ผมดินผสมที่ผมใช้ก็มีแกบดำแกบธรรมดานะครับ แกบดิบ แล้วก็ทรายแล้วก็ขุยมะพร้าวนะครับ ผสมกัน1 ต่อ 1นะครับ หลังจากใส่ให้เต็มครับ ใส่ให้เต็มเลยนะครับ แล้วเราก็หาเชือกมัดนะครับ มัดพยุงไว้กันโยกนะครับ ครับมัดไว้นะครับ มัดนี่แล้วแต่นะครับ คือเราเห็นว่าเหมาะสมเราก็มัดไปนะครับ ที่ผมมัดไว้2ตำแหน่งนะครับ กันโยกนะครับ มัดให้แน่นเลยนะครับ แล้วกดดินหน่อยนึงนะครับแล้วก็เสร็จ แล้วก็นำไปเก็บไว้นะครับ ครับนี่ครับชำไผ่ซางหม่นครั้งแรกนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ